นี่ไงเสตอส ข้อสงสัย ที่มาลีแถลงเมื่อเช้ามันมาจากข่าวเมื่อวาน แก๊สพิษ ในพานพานาอินฟูกัมพูชา IO เขาคาดว่า IO ได้นำเสนอว่ากองทัพไทยใช้แก๊สพิษในการโจมตีกัมพูชา เอาภาพ AI มาลงหลอกให้มีคนหลงเชื่อ นี่ไงพานพานา ชื่อเข้าเลยในพานพานาเห็นไหม
ครับ
ปล่อย fake news แก๊สพิษนี่
แต่ระดับรัฐมนตรีแต่ระดับโฆษกของหน่วยงานอย่างโฆษกกระทรวงนี่ไม่น่าจะหยิบตรงนี้งับจับตรงนี้
ไม่
เขาหยิบมาไงเมื่อเช้าไง
มาเล่น นั่นนะครับแสดงตรงนี้แสดงถึงความที่ความน่าเชื่อถือเลยไม่ดีมากๆเลยนะครับแต่พี่ยุทธจำเป็นต้องรายงานเนี่ยแหละแล้วผมก็จะตอบแต่เราตอบเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้ถือว่าเราพูดกันแล้วว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับตอบไปแล้ว
ตอบแล้ว แล้วโทษเถอะ ขนาดจะปล่อย fake news ทั้งทีดูภาพดิ ขณะเดียวกัน แล้วโฆษกกระทรวงกลาโหม
ครับ
นางมาลีเนี่ยอพลโทหญิงมาลีเนี่ย
ครับ
ครับ
จะมีอะไรจะฝากถึงเขาไหม
โอ้เยอะครับแต่เดี๋ย
ไม่อยากให้พูดตรงนี้สักนิดหนึ่งเอาเผื่อเขาติดตามอยู่นะ
วผมแบ่ง อ๋อครับก็เรียนว่าจริงๆอ่ะ คือความน่าเชื่อถือของข่าวเนี่ยนะโดยเฉพาะออกจากหน่วยงาน
อืม อืม
ราชการเนี่ยผมว่ามีความสำคัญนะครับคือถ้ายังคงมีลักษณะของการบิดเบือนเนี่ยห
อืม อืม
รือตั้งใจเนี่ยที่จะให้ใครเนี่ยสร้างเรื่องเป็นเท็จและก็แกล้งไปหยิบตรงนั้นมาเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เหมือนจงใจนะคือบางทีเนี่ยหยิบเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจทำมาแล้วเป็นเรื่องเท็จยังพอได้แต่ลักษณะแบบนี้แสดงว่าเหมือนกับ
ขบวนการ
กระบวนการก็คือบอกพี่ช่วยเขียนพี่ยุทธช่วยเขียนนิด
เออเออ
นะเดี๋ยวผมจะหยิบเอาออกมาคือ
เออ
มันเลยกลายเป็นกระบวนการที่แทนที่จะมาต่อสู้ด้วยระบบ ของชายชาติทหารกันแบบสุภาพบุรุษตรงไปตรงมามันกลับกลายไปเล่นนอกกติกากันซะเยอะ
เออ เออ เออ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะกระทบความน่าเชื่อถือของกัมพูชาทั้งประเทศ
อืม
เพราะว่าพลโทหญิงมาลีท่านเป็นโฆษกของกระทรวงการกลาโหมด้วย
อืมอืม
นะครับซึ่งเดี๋ยว ในทีมงานของโฆษกกลุ่มทหารเนี่ยขณะนี้เดี๋ยวเราเอาเป้าหมายนี้ให้ทางทัพไทยแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่ากองทัพบกนี่ติดพันงานยุทธการเยอะเดี๋ยวต้องคุยกับพี่ยุทธเยอะไงตอนนี้มันผมไม่อยากจะไป
เออเออใช่ใช่ เออ
เขาเรียกว่าเสี
เสียสมาธิกับเรื่องนี้
ยสมาธิ
ครับ
ครับเดี๋ยวทางทัพไทยกับกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็จะหยิบตรงนี้ไปนะครับเราตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าบางครั้งเนี่ยความไม่น่าเชื่อถือของการให้ข่าวสารของบุคคลเนี่ยเราอาจจะมองไปเรื่องข่าวคงไม่จริงคงไม่มีใครเชื่อแต่ตอนนี้ไม่ได้ละ
ฝากกองทัพไทย คือต้องละเอียด
ถ้า ต้องละเอียดคือวันนี้ต้องบอกทั้งหมดนะจะยอมเหนื่อยหน่อยปากเปียกปากแฉะในการที่จะต้องพูดบ่อยพูดซ้ำ มันมีความจำเป็น เพราะเราเกรงว่าอดีตผู้บังคับบัญชาผมเนี่ยยังเคยคุยเรื่องนี้เล่นๆเลยท่านบอกเหมือนกันนะตอสเวลาใครที่
อืม
เหมือนคนจะฟ้องอะไรใครสักอย่างเนี่ยคนฟ้องก่อนเนี่ยตรรกะเนี่ยเขาได้เปรียบก็คือ ก็ไอคนมาฟ้องก่อนมันน่าจะเป็นคนที่ถูกรังแกที่มันเป็นอย่างนี้ไง
อืม ซึ่งเขาใช้ยุทธวิธีนี้ตลอด
ไอ้เขาใช้ตรงนี้ผมกำลังจะเรียนฝากรายการพี่ยุทธไปเพื่อให้เห็นว่าคือทหารเนี่ยไม่ได้เราไม่ได้คำนึงอยู่แต่เรื่องยุทธวิธีแล้วนะขณะนี้เรามีเรื่องปฏิบัติการจิตวิทยาแต่ว่าไม่ใช่ปฏิบัติการจิตวิทยาเพื่ออะไรเลยเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจเท่านั้นเอง
อืม
ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะใช้อยู่กับเราเยอะแต่ถ้าเรารู้เท่าทันและพวกเราทุกคนเป็น
อืมอืม
เขาเรียกเป็นทหารอาสาโดยอัตโนมัติอย่างพี่ยุทธเนี่ยพอเห็นอย่างนี้เอ้ยรู้ละพอมาลีโผล่ขึ้นมาเนี่ยแทบจะโฆษกทัพบกทัพไทยแทบอาจจะไม่ต้องสื่อสารแล้ว
คือมันตรงกันข้ามแล้ว
มันความพี่ยุทธจะมีความรู้สึกว่าความน่าเชื่อถือ ค่อนข้าง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วมันไม่เหลือแล้วครับผม
อืม
ที่พี่ต๊อดฝากถึงโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ย
มาลี เออ
ฝากในฐานะของทางการโฆษกถึงโฆษก
โฆษก ไม่เป็นทางการมั่ง
ไม่เป็นทางการ
อ่ะ มาลี
คุณกลับใจซะเถอะ ผมรู้นะว่าวันนี้ที่สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ย มีคนยัดใส่ปากคุณให้คุณพูด ดังนั้นแล้วคุณก็ทำตามหน้าที่ของความเป็นโฆษก แต่เพื่อรักษาไว้ซึ่งประเทศที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีของความน่าเชื่อถือเนี่ย ผมคิดว่าคุณคิดได้แล้วคุณก็ไม่ควรทำตามในสิ่งที่เขาบอกให้คุณพูดนั่นเนี่ย ฝากแบบชาวบ้านชาวบ้านหากันกลับใจซะ
อืมเพราะตอนนี้เนี่ยพูดออกมา 90% เนี่ยเท็จ
90% เท็จอีก 10% เนี่ยพูดไม่หมด
อีก 10%
พูดไม่หมด
แล้วกลายเป็นว่าเป็นการแถลงข่าวและใครก็ดูออกหมดแล้วถูกไหม
ครับ
ครับและแกขยันด้วยออกเช้าตอนนี้ช่วงนี้ออกเช้าเย็นครับตอนนี้ทางกองทัพเนี่ย รู้เท่าทันละแต่ตอนแรกเนี่ยเห็นว่าความน่าเชื่อถือข้อมูลต่ำครับใช่เป็นถือว่าเป็นโฆษกของหน่วยงานระดับบริหารแล้ว
คือเต็มตำแหน่งโฆษกกลาโหมเลยไง ใช่
ก็อยู่ในเลเวลเดียวกับรัฐบาลแหละว่าง่ายๆอยู่ในฝ่ายบริหารและยังผมเองยังอยู่ในหน่วยปฏิบัติ
เออ
เรายังอยู่หน่วยปฏิบัติ
แต่ใครจะไปคิดว่าจะมาถึงวันนี้
วันแรกเนี่ยผมสังเกตตั้งแต่แรกแล้วปะทะวันแรกท่านก็
มาลี
พูดเหมือนทำนองเหมือนประกาศชัยชนะผมก็อุ๊ยอ้าวแล้วก็ไม่มีเรื่องกำลังพลสูญเสียคือมันผิดเราก็เห็นลักษณะแล้วพบเจอแกวันแรกเราต้องคิดแล้ว
ใช่
แกมาลูกนี้แล้วก็หลังๆมาเอายิ่งหนักกว่าใหญ่ไปลายใหญ่เลยจนกระทั่งมาเนี่ยสุดท้ายสงสัย
ไม่หรือเขาเชื่อกันจริงๆนะ อันเนี้ยวันที่เราประกาศเรื่องภูผีอ่ะ
น่าจะพูด
มาลีแถลงทันทีทหารกัมพูชาตายไปแค่5เอง
ครับ
น่าจะพูดตามบท
อันนี้เฉพาะที่เราส่งกลับมาให้เมื่อวานนี้12แล้ว
ครับครับ
น่าจะพูดตามบทครับ ความหมายของผมเนี่ยคือเขาก็ทำตามหน้าที่เขาพูดตามบทที่เขียนมาให้
ฮะ นักแสดงเหรอ
น่าจะเป็นนักแสดงที่ดี <laughs> ที่ดีกว่าผู้นำท่าน
ฮุนเซน ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปสืบย้อนหลังว่าก่อนที่ท่านจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยท่านทำงานอะไรมาก่อน
ไม่เขาล่ำเลยเขาไปเกิร์ลกรุ๊ปไม่รู้จริงเปล่าไง
ไม่ทราบครับ อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบเพราะ
เขาบอกไฟตรงเป๊ะเลย
คือ ผมว่าการแถลงการ จำนวนเสียชีวิตของกัมพูชาวันนี้นะ
เออ
อาจจะต้องคูณ2หรือคูณ3
ครับคือเรื่องการเสียชีวิตนะจริงๆเราในสังคมทหารน่ะเราที่เราไม่พูดถึงเพราะว่า
เราไม่อยากพูดมาก
หนึ่งก็คือว่ามันคืออย่างน้อยเนี่ยถึงจะเป็นฝั่งตรงข้ามนะเราต้องให้เกียรติเขาเราถึงมีการ
ส่งร่างให้
มีส่งร่างให้แล้วเราก็ให้เกียรติเราจะไม่ย่ำยีศักดิ์ศรีเพราะเราถือว่าเขาเองก็คือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในกรอบในมุมของเขา
ครับ
ด้วยความเป็นทหารไง
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็พูดได้แต่เพียงว่าคือเราพยายามสื่อกองทัพภาคที่2เนี่ยพยายามสื่อว่ามันมีความเสียหายแน่นอนคือเราอยากให้เหมือนกับว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากให้ทางนู้นได้พูดความจริงเถอะว่ากำลังพลอาจจะ ผมว่าค่อนข้างเสียหายหนักอันนี้นะผมแต่ผมไม่ได้พูดในมุมทางทหารว่าเราได้เปรียบหรือเราได้รับชัยชนะอะไรไม่เราไม่พูดแบบนั้นแต่เราต้องการให้กำลังพลคนนั้นได้รับการเชิดชูอย่ามองเพียง งานยุทธวิธีอย่างเดียวมันจะในเรื่องมันจะทำให้เรื่องหลักสิทธิมนุษยชนมันอาจจะ
ใช่
ดูภาพลักษณ์ตรงนั้นด้วย
อาจจะจริงๆจริงๆนะตั้งแต่เกิดเรื่องมาที่มาลีแถลงไม่เคยมีหลักฐานเลยนะ
อันนี้คือมุมหนึ่ง ไม่มีเลยครับผม
ครับไม่เคยโชว์ครับ
ไอ้ที่บอกพลเรือนเขาโดน1 2 3ไม่เห็นมีเลยนะ
ครับ
คือปกติเนี่ยขนาดเรื่องไม่มีจริงยังสร้างขึ้นมาเลยถูกไหม
ครับ
ครับครับ
แล้วถ้าเรื่องจริงเนี่ยทำไมถึงไม่มีอ่ะ
เบิร์ตก็บอกมันอยู่ใน
ครับ
10% เนี่ยบอกไม่หมดไง
บอกไม่หมด
หรือไม่ได้บอกเลย
ครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำแบบนี้เนี่ย
นี่ไง 10% นะ
มันเป็นการบ่งบอกถึง ความน่าเชื่อถือของประเทศเขาอ่ะผมบอกอย่าทำอย่างนี้เลยยิ่งคุณทำแบบนี้เนี่ย
นี่ ทำไมพูดเรื่องมาลีคนขึ้นเยอะเลย
ครับยิ่งคุณทำแบบนี้นะ
อ่ะตะกี้ดูอยู่ 160,000อ่ะพอพูดเรื่องมาลีจะ180,000แล้วเนี่ย
<laughs>
ยิ่งคุณทำแบบนี้
ฮอตมากเลยนะ
มันทำให้ต่างชาติเขามองประเทศคุณว่ามันเป็นประเทศที่ไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
คือมันจะเหลือความน่าเชื่อถือไว้บ้างว่างั้นเถอะ
ครับ ไอ้ 10% ที่พูดไม่หมดอ่ะขอ
ขนาดผู้นำสูงสุดดูจะมีปัญหาแล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วขนาดโฆษกยังไม่มีใครเชื่ออีก
ครับ
อ่ะ